สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ
ซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์ฮีโร่
<laughs> ฝากกดติดตามสองสาวไว้ด้วยนะคะ
ยัง รวมกัน
อะไรอะพี่เชอม
กันี รวมกัน
<laughs> ทำไมตัวเองทำเสียงแบบมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ก็มันยิ่งใหญ่ไงมันซื้อมาเองมีกัปตันด้วย
ไหน ตัวเองมีอะไรโชว์เพื่อนๆนะ
กัปตัน
ว้ายตัวเองไปได้อะไรมา นี่เนี่ยแม่ขอดูสิ โอ้พ่อของเรากำลังซ่อมโซฟาทางด้านโน้นค่ะ โซฟาดีๆค่ะ แต่ว่ามันมีรอยขาดพ่อก็เลยเสียดายนะคะ ไม่อยากทิ้งนะ มันขาดแค่จุดเดียวค่ะ ก็เลยมาซ่อมมาให้สองสาวนั่งกัน และนี่เลย เราก็ไปได้ ของเล่นมาจากร้าน20นะคะ นี่แค่20 บาทเราก็สามารถสนุกได้ แล้วพี่เชอมีก็เลือกมาเองใช่ไหมคะโอ้ยอะไรเนี่ย บอกแม่สิ
อาปากกา
กัปตันอเมริกัน นี่เพื่อนๆ ว้าว ดูสิคะ บุกบึนแข็งแรงมากนะพี่เชอมีเนาะ
ใช่
นี่เขามีความพิเศษยังไงพี่เชอมีบอกดิ มันมีอะไร
เขามีกำบัง
ปิงปิง
แล้วแถมยังเดินไม่ได้ตรงนี้
<laughs> ไหนไหน อ้าวเหรอ ไม่มันมีอะไรมันมีอะไรวิงวิง
ไม่เหมือนเพื่อน แล้วแถมยังหัวใหญ่กับเพื่อนอีกเพื่อนหัวเล็กสุดๆ
<laughs> ว้ายเหรอ มันคนละแบบไงลูก มันเป็นคนละหุ่น มันเป็นคนละยอดมนุษย์กัน มันก็ต้องมีความอะไรที่แตกต่างกัน
แม่จ๋าแม่มันมีสองไฟ แม่มันมีไฟสีเงินด้วย
ไหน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  ว้าย มีไฟสีอะไรบ้าง
แดงน้ำเงินเป็นวีบอวีบอ
อ้าว ใช่เหรอ แม่คิดว่ามีแต่สีแดง ไหนดูสิ ไหนเอาปุ่มกดอ้อยไหนไหนปุ่มกดนะ
นี่
ไหนไหนแม่ดูแม่ให้แม่กดดิ
ปุ่มกดเป็นแบบใหม่
อันนี้ปุ่มกดอยู่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆไหนแม่กดให้ดู แดง แล้วยังไงต่อ
ฟ้าเอาไปใช้น้ำเงิน
อ๋อ ถ้ากดค้าง อ๋อ แดงน้ำเงิน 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 <laughs> ว้ายเขาหมุนคอไปไหนอะ <laughs> โอ้ยอะไรคนอะไรหัวอยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยหมุนกลับมา โอ้ยสุดยอดมาก ว้ายหมุนไปอีกแล้ว โอ้ยหมุนหัวนี่หมุนได้รอบทิศทางเลยนะคะ360 องศา นี่พิเศษคือมีไฟตืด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 นั่นเองนะเด็กๆนี่เว้ยกลางคืนมันคงจะส่องแสงแบบสวยมากเลยนะพี่เชอร์มีเนาะ
ว่า
โอ
กลายเป็นดวง้ดาว
กลายเป็นดวงดาวเลยเหรอจ๊ะ ทีนี้ก็รวมแก๊งแล้วใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้
รวมกันชุดใส่คอมโบ
<laughs> ไหนอุ๊ย คนอะไร ไหนรวมแก๊งได้แบบนะ มีอะไรบ้างเนี่ยโชว์เพื่อนๆสิ
กัปตันแบทแมนซูเปอร์แมน
กัปตันแบ็คแมน อ้าวกัปตันแบ็คแมนซูเปอร์แมนหูตัว
แม่เมื่อก่อนโพลีซีซูเปอร์แมนให้มอย
รอตัวเองชอบยอดมนุษย์มากเลยใช่ไหมเนี่ยจะสะสมให้ครบแก๊งเลยใช่ไหมโอ้เหลืออีกหลายตัวเลยเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยซื้อเนาะ
มาเล่นกัน
ไหนๆเดี๋ยวของมินดาล่ะ วันนี้ไปร้าน20 บาทนะมินดาได้อะไรอ่ะ
เปลี่ยนหน้าได้เปลี่ยนหน้าได้แม่จะทำเปลี่ยนอะไรนะ
อุ้ ยนี่ มันคือตัวอะไรนะ
มีหน้ากดอะมาชิจัง
ชินจังพี่ชินจังเหรอคะ
มันมีปุ่มตรงนี้ด้วยจะ
อ๋อ
นั่งกดเปลี่ยนได้นะ
ไหนไหนว้ายมันมีปุ่มกดให้เปลี่ยนหน้าใช่ไหม
เนี่ ยว่ามันไม่กดเปลี่ยนหน้า
เฮ้ยน่ากลัว
<laughs> มันมีหน้าอะไรบ้างอะมินดา
มีสามหน้า
มีสามหน้าเหรอพี่เชอมี
ใช่
ไหนมินดาดูสิ
แม่มันเหมือนที่เขารีวิวที่
อุ้ยดา ดา
อาจจะเฮล มันเปลี่ยนหน้าได้แต่ว่าเป็นเด็ก
โอ้ยเหรอคะโอ้ไหนแม่ดูซิจ้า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  นี่
มาเล่นกันเลย
อุ้ยนี่หน้าบึ้งอ่ะชินจังหน้าบึ้ง
เนี่ยมันกดเปลี่ยนหน้าได้
อุ้ยอันนี้หน้าอะไรมินดาหน้าว้าวใช่ไหมคะไหนทำหน้ายังไงหน้าว้าวว้าว <laughs> อุ้ยหน้าว้าวมาอีกแล้วอุ้ยหน้าว้าวอุ้ยหน้าบึ้ง มันมีหน้าบึ้งมันมีกี่หน้ามินดา
ตรงหน้าเอง
มันทำอย่างนี่ไงหน้าหัวเราะโอ้ยมินดา อุ้ยหน้าหัวเราะไหนยิ้มหวานๆเหมือนพี่ชินจังสิคะยังไงเขาทำยังไงหน้าเมื่อกี้ หน้ายิ้มใช่ไหมไหนตัวเองจะเลื่อนกี่หน้าโอ้ยตัวเองเล่นจับคอเขาหัวเขาหมุนอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ทำไมไม่กดปุ่ม <laughs> ไม่ทันใจเหรอมินดา หมุนอะไรใช่ไหม หน้าว้าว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  เดี๋ยวแม่จะลองกดค้างไว้สิมันจะมีหน้าอะไรโชว์เราอีก ตึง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 ว้ายหน้ายิ้มมาเอาหน้าเบิ้งมาอีกแล้วในกดค้างใหม่ ปิ้ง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 วิ หน้าอะไรเนี่ยอ่ะวิหน้าหัวเราะ <laughs> นี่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 หน้าว้าวมาอ้าวหน้ายิ้มมา จ้า นี่อุ้ยน่ารักมากเนาะมินดาเนาะเป็นแบบชินจังบอกอารมณ์เนาะหน้าตาเปลี่ยนแปลงตามอารมณ์อุ้ยพี่เชอมีทำอะไรจ๊ะน่ะ ทำอะไรจ๊ะ อุ้ยสองสาวกำลังแบบนั่งรับลมหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆกับของเล่นคู่ใจร้าน20 บาทเท่านั้นค่ะ
แม่เขาชอบเดินอะสีเขียวที่มีชีวิต
จริงเหรอ รอ
ชอบเดิน
รอ
เดินอย่างเงี้ย
เดินยังไงเดินยังไง โอ้โหเหรอ วายพี่เชอมี ตอนนี้นะคะ กัปตันอเมริกันกำลังจะต่อสู้กับ ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนจะตกหน้าผานะซูเปอร์แมน โอ้ยกัปตันมาแล้วกัปตันมาแล้วซูเปอร์แมนสู้ไหม ซูเปอร์แมนตกลงหน้าผา
บินได้
ว้าวบินได้อีก <laughs> ไอเราก็นึกว่าจะตกลงเนาะมินดาเนาะนึกว่าจะตกลงพื้นโอ้ลอยขึ้นไปต่อสู้กันด้านบนอีกอะโอ้โหสุดยอดมากว้ายกัปตันเขาบินได้เหรอ ต้องให้แบ็คแมนมาช่วยแล้วเพราะแบ็คแมนอะเขาลอยได้เหมือนซูเปอร์แมน นี่เขาทำอะไรกันจ๊ะ ย้ายศพกัปตันอเมริกันนะคะย้ายไปไหนอะ ย้ายขึ้นไปบนภูเขา <laughs> ว้ายโซฟาของเรากลายเป็นเตียงที่นอนแบบนอนสบายเลยอะสองสาว เห็นไหมพ่อพับลงให้แล้วอะ ไหนนอนที่นอนลงดิลูกนอนแบบที่นอนเราเลย
ซื้อมาตั้งแพงไม่ได้ใช้งานเลย
นั่นแหละโอ้สบายไหมจ๊ะ โอ้ยพิงก็ได้แล้วก็พับลงเป็นที่นอนก็ได้ มีเวทีให้สองสาวทำการแสดงแบบสุดยอดมากค่ะโอ้คิดว่าเป็นเวทีของเราก็แล้วกันนะคะ นี่ซูเปอร์แมนกำลัง บินขึ้นฟ้าแล้วเด็กๆตืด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 โอ้ยหมดแรงโอ้ กระเด็นไปแล้วพี่เชอมีเจอแบ็กแมนถล่มบนฟ้านะคะ
เป็นเพื่อนกัน
ไหน เอาเป็นเพื่อนกันรักกันแล้วป่ะเนี่ย หรือว่าจะต่อสู้กัน อุ้ยอะไรติดหลังแบ็กแมน
ตุ่มขึ้น
ตุ่มโอ้มินดาช่วยแล้วหมอมินดานะคะแกะตุ่มออกแล้ว
หมอมินดา
หมอมินดาไงจ๊ะหมอมินดา
แม่จ๋า
จ๋า
แม่เอาให้หน่อย
เอาไปตามช่วยซูเปอร์แมนนอนหมดแรงหมดสภาพอยู่ใต้ต้นไม้นั่นนะคะ โอ้ไปช่วยเขาเร็วช่วยเขาเร็ว
ได้เอาเกน
ช่วยหน่อยหมอมินดาเดี๋ยวให้หมอมินดาโอ้หมอมินดามารักษาเร็วหมอมินดา รักษายังรักษายัง โอ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพี่เชอมี เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย อุ้ย เขาจะเอาซูเปอร์แมนไปไหน เอาซูเปอร์แมนไปไหน เอาซูเปอร์แมนไปไหนซูเปอร์แมนหายใจอยู่ปะเนี่ย
ไม่
อุ้ยอ้าวอย่างนี้ก็ตุยแล้วเหรอ โอ้ยซูเปอร์แมนตุยแล้วนะคะเนี่ยไม่หายใจแล้วปั๊มหัวใจดิปุ๊ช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 ปั๊มหัวใจช่วยกันตุดตุดตุด เจอทิ้งตัวไปแล้วนะคะกะว่าจะช่วยให้ฟื้นคืนชีพ หลังจากที่ซูเปอร์แมนแกล้งตายนะคะตอนนี้ก็ฟื้นคืนชีพแล้วก็พร้อมที่จะบินหนี ไปแล้วฟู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  ลอยขึ้นบนฟ้าไปแล้วค่ะตอนนี้อู้ปี้นู่นนู่นโอ้ลอยขึ้นบนฟ้าไปแล้วนู่นปูตึ๊ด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 โอ้โห ฟิ วไหนแบ็คแมนพาหอบพาใครเหาะอ๋อพากัปตันอเมริกันเหาะอุ้ยนี่กัปตันอเมริกันเหาะไม่ได้ตอนนี้แบ็คแมนค่ะพากัปตันอเมริกันเหาะขึ้นฟ้าไปแล้วโอ้ยสองคนแน่เอาน้ำหนักรับน้ำหนักกัปตันไม่ไหวพากันตกลงแล้วนี่ซูเปอร์แมนหัวลอยเยาะ <laughs> ฮ่าฮ่าโอ้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอย่าโอ้บินหนีต่อตึ๊ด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 ฟิวตึ๊ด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 ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกโอ้ ก็บินหนีขึ้นฟ้าไปแล้วโอ้นี่หายไปกับก้อนเมฆแล้วค่ะฟิวนี่หุ้ยลมพัดเย็นสบายกัปตันแอบหัวเราะเอ้ย ซูเปอร์แมนแอบหัวเราะกัปตันอยู่ข้างบนนี่ค่ะเพราะกัปตันบินไม่ได้ฮ่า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  ฮ่าฮ่า กัปตันกัปตัน กัปตัน มาเร็ว ฉันแข็งแรงฉันจะพาเธอไปเที่ยวเองไม่เหมือนเจ้าแบ็คแมนหรอกแบ็คแมนมันไม่มีพลังพาเธอไปเที่ยวว้าว้าโอ้โอ้ฉันอุตส่าห์จะมาชวนไปเที่ยวดีๆว้า
อุ้ยขึ้นหลังฉัน
โอ้ตกไปแล้ว โอ้ยตอนนี้พาขึ้นหลังไปแล้วใช่ไหมชามีโอ้พากัปตันขึ้นหลังไปแล้วโอ้ชมพระอาทิตย์ด้านบนกันแล้วค่ะตอนนี้โอ้โหสุดยอดมากโอ้ โอ้รอดไหมรอดไหมตกลงอีกแล้ว
ฝังศพอีก
โอ้ยแบ็กแมนตกลงมาตุยเลยเหรอ ตอนนี้กำลังทำการฝังแบ็กแมนนะคะแบ็กแมนตุยไปแล้ว <laughs> โอ้ยทำไมอ่ะไม่แข็งแรงเลยเนาะตกลงมาแค่นี้ตุยเลย
โอเค
ไม่เหมือนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนตกตั้งหลายรอบยังแข็งแรงอยู่ พากันเหาะขึ้นฟ้าเหาะขึ้นฟ้าไป ไปตืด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 
แม่แบทแมนหิวข้าว
หิวข้าวทำไง
แม่ไปกินยาบางก่อน
<laughs> ไปกินข้าวร้านยาบางเลยเหรอคะ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
สองฮีโร่อิ่มหรือยัง
ว้าแม่เขากินสุดเผ็ด
โอ้ยสุดเผ็ดมากแล้วทำไงเผ็ดมากโอ้ยเผ็ดมากไม่ไหวโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเผ็ดมากโอ้พ่นไฟออกมาแล้ว
แม่ดูปากพอง
ไหนขอดูปาก กัปตันดิ
มันแดง
โอ้ยนี่เผ็ดมากจนออกร้อนท้องเลยเห็นไหมอุ้ยแบบเปิดไฟตืดร้อนมากโอ้ยฉันร้อนท้องมากฉันเผ็ดมากไม่ไหวแล้วโอ้ยท้อง
กินน้ำเย็นไปสิ
ฉันจะระเบิดแล้วฉันเผ็ดมากว้า
กินน้ำ
เอากินน้ำแล้วตอนนี้หายเผ็ดแล้วโอ้นี่ไฟในตัวฉันหายเราเห็นไหมฉันหายเผ็ดแล้ว
แม่ละไฟพูดอะไร
ดับลงแล้วจ้ะฉันดับลงแล้ว
แม่จะไป มีพลังอีก
ไหนมีพลังไงพากันเหาะขึ้นฟ้าไปเลย โอ้มินดาเด้งดึงๆแล้วเพื่อนๆ <laughs> โอ้มินดาเล่นอย่างนี้คือแบบพ่อซ่อมไม่กี่วันก็พังค่ะ <laughs> เดี๋ยวขาดเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะเดี๋ยววันนี้ยอดเหล่าฮีโร่ทั้งหลายกับพี่ชินจังต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะขอเล่นตัว
บายบายทุกยูสวัสดี
ขอตัวไปเล่นก่อนค่ะเก่งมาก